สวัสดีครับวันนี้พ่อป้องมีเรื่องsanooksanookมาอีกแล้ว สนุกมากเลยอะสนุกสิ่งที่เราจะนับนะเป็นสิ่งที่เด็กผู้หญิงทุกคนต้องเป็น ใครไม่เป็นถือว่าเชยมากเลยแต่ถ้าใครไม่เป็นนี่ถือว่าสุดยอดเลยเพราะว่าเหาเนี่ยมันติดกันง่ายมากติดกันทุกคนวันนี้เราจะมานับจำนวนซี่ของหวีเสนียดแค่ฟังก็เหนื่อยแล้วว่าหวีเสนียดรุ่นใหม่เนี่ยจะซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะมันจะมี2ด้านด้านที่เป็นซี่ถี่ๆเอาไว้หวีเพื่อเอาไข่เหาออกมาซึ่งก็ยังถี่ไม่เท่าเจ้าหวีเสนียดรุ่นเก่าความแตกต่างของหวีเสนียดรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยนะก็คือสีของซี่เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยสีเนี่ยมันจะสว่างสว่างหน่อยเวลาลูดไข่เหาออกมาเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเป็นสีทึบเป็นสีแดงเข้มอะเวลาลูดไข่เหามาซึ่งเป็นสีขาวเนี่ยมันจะมองเห็นชัดเจนมากแล้ววันนี้เราจะมานับหวีเสนียดรุ่นเก่าซึ่งมีซี่ที่ถี่มากเราเลยต้องมีอุปกรณ์ช่วยนั่นก็คือแว่นขยายเหนื่อยประกอบแว่นขยายเข้ากับขาตั้งกล้องก่อนเลยง่ายๆนะ พันเข้าไปเลย โอเคได้ เรามาเริ่มนับกันเลยดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 16 7 8 9 20เราต้องหาอะไรมาง้างไว้ดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้นับได้20แล้วเราจะเอาไม้จิ้มฟันมาคั่นไว้ให้ดูว่าเรานับไปได้ละ20 40ผ่านไปแล้ว11 42 43 59 60โอ้64แล้ว67 68 70 100 1 2 3 4 5 6 106 106 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 28 29 30โอเค30 74 75 76 77 78 79 80 9 100 1 2 3 4 5 6โอเคเท่ากันมีทั้งหมดอันนี้นับผิดคราวแรกนับผิดก็เป็นอันนี้เป็นเท่ากันก็คือ106เหมือนกันสรุปก็คือเจ้าหวีเสนียดแบบรุ่นเก่ามีข้างละ106ซี่โอ้โหกว่าจะนับได้หรือถ้าใครมีหวีเสนียดที่บ้านนะจะลองนับดูก็ได้นะแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างว่ามันมีทั้งหมดกี่ซี่กันแน่แต่พ่อป้องอะนับได้ทั้งหมด106ซี่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องsanooksanookกันด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปทรหดแบบนี้อีกต่อไป สำหรับวันนี้บ๊ายบาย